สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการอสังหานิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีงานนะครับ งานแฟร์ที่เป็น เซี่ยงไฮ้ Investment Real Estate นะครับ ปีนี้นะครับ ครั้งที่ สิบเก้า นะครับ นะ จะมีงานแฟร์ที่เกี่ยวกับอสังหานะครับ ก็จะพบกับพวก Developer พวกกับ Investor นะครับ กลุ่มอสังหานะครับ ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ เซี่ยงไฮ้นะ วันที่ July ก็ July วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า นะครับ ปีนี้นะครับ อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ New International Expo Center นะครับนะ มันก็เป็นงานออกบูธนะครับ งานแฟร์งานออกบูธนะครับ ใครมีโครงการก็เอาโครงการไปนำเสนอนะครับ ก็ไปหาพวกไปหาพันธมิตรนะครับ เครือข่าย เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในอสังหานะครับ นะ มันก็เป็นงานแฟร์นะครับ งานแฟร์เหล่านี้เราไปเราก็ไปพบปะกับกลุ่มนักลงทุนบ้าง Developer บ้างนะครับ เพื่อเอาอสังหาเราไปโปรโมทนะฮะ แล้วก็หาพันธมิตรเครือข่ายนะครับ ก็ถือเป็นงานอีกงานหนึ่งนะครับที่น่าสนใจที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ที่เซี่ยงไฮ้นะ ก็เท่าที่ดูโควิดก็น่าจะเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ ก็น่าจะเริ่มวางแผนไปจีนกันนะ เริ่มวางแผนไปจีนกันนะครับ ดังนั้นใครสนใจนะครับที่จะไปตะลุยจีนในการพัฒนาอสังหานะครับ เอาโครงการไปออกโรดโชว์นะครับ Developer นะครับ หา Investor หาพันธมิตร หา Partner นะครับ ก็คุณก็สามารถไปเองได้นะครับ หรือจะไปร่วมกับเราก็ได้นะ ตั้งกลุ่มกันขึ้นมาแล้วก็ไปด้วยกันนะครับ หรือผมรีวิวให้แล้วคุณก็บินไปดูเองได้นะครับ ไม่ได้ ไม่ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วนะครับ คือคุณก็บินไปดูเองได้นะครับ ถ้าใครว่างก็บินไปดูเองได้ แต่ว่าถ้าจะไปด้วยกันมันก็ดีนะครับ มีพวกไปด้วยกันนะ ก็จะสนุกสนานดีกว่านะครับ ไปหลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับ นะ ถ้าใครสนใจคลิปนี้นะครับ ก็ ก็ลองติดต่อกันเข้ามานะครับ ทุกสื่อโซเชียลมีเดียของ Thai Angel นะครับ ทาง YouTube เว็บไซต์ Facebook อ่า แฟนเพจนะครับ ต่างๆนานานะ ไว้พบกัน สวัสดีครับ